โอ้คือวางกันเนาะบัดนี้
บังไหม
เอาเลยพี่ตามสบาย
ครับครับงั้นไม่มากิน งั้นเรียกแต่เรามากินด้วย เรียกแต่เรามากินไม่ได้แล้วต้องกินด้วยกันเลยเฮ้ย
อุตส่าห์ทดสอบไลฟ์สดนะ
นี่เลย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ลงมาน่ะ พักไว้ตรงกลางมา
ได้แค่ใช้ผม
แล้วสมองไม่เห็น
มา
เอาเลยลูก
จะได้เห็นหน้า
ฮะ เห็นหน้าใคร
ถ้าใครกินวันนี้ก็ขอให้ยอดปังๆเด้อ
สาธุ
ให้คุณทำยอดปังๆด้วย
ทุกคนนั่นแหละ ถ้าใครมากินคนทำก็คนทำน่ะปังอยู่แล้วเรา
นุ่มมากเลย
เอามาแล้วมากินแล้ว
อย่าว่าเป็นสัตว์
ใครมากินข้าวร่วมกันนะยอดตกลงตกลง
เอ้าอย่าว่าสัตว์ตัวลุงเดี๋ยวยายสิมันบ่มีคนเบิ่ง
ไม่มีหรอก
เขาภาษาเบิ่งหากัน12คน
มามาไปไทยบ้านนอกมา
ครับผมครับผม
อยู่ไหนไทยบ้านนอกนั่น
ครับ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 เอาก่อนเลยครับ
ตายใช่ไหมเอิญกินเผานั่น
ครับผมเอาก่อนเลยเดี๋ยวผมนำหลัง
มาไทยบ้านนอกมา
ครับครับเดี๋ยวผมไป
ลุงคิดแอด
ผมไปน้ำหลังผมอิ่มก่อนหมู
มามามา
เดี๋ยวยอดตกลงตกลงนะ
อันนี้มัน
ยอดตกลงตกลงหัวสั่น
คนละเวลา
ผมกลัวยอดตก
ผมไล่แล้ว ต้องไล่แล้ว ครับผมเอาที่นี้ครับ ครับผมได้เลยครับผมได้เลย
เอากินด้วยใจ
ต้นสมอง
นั่งตักพ่อ
กินข้าว
ขอบคุณค่ะ
มันมีสมองตั้งกล้องนี่จะได้เห็นหน้า
ตั้งไปทางไหน ตั้งมาโอเค
การกินข้าวร่วมกันเนี่ยคือ สารสัมพันธ์กัน ไม่รังเกียจกัน บางคนก็รังเกียจขี้มือไอ้คนนั้นคนนี้ กระติบข้าวเปิดมา บางคนก็โอ้ยน้ำไม่อาบมานั่งกินข้าวอีก คนเนี่ยตัวโคตรเหม็นเลย นั่งกินข้าวได้ยังไง
อย่าเอาความจริงมาพูด
โอ้กินตัวโจ้ หอมแท้ หอม
ทำงานก็ธรรมดาเว้ย
ค่ะ
พอกินเถอะเอาเงินคืนไหน ว่าย
ไม่ได้อาบน้ำแร่แช่น้ำนมเลยแต่วันๆน่ะ ทำงานก่อสร้าง นะฮะ ไม่ใช่ยูทูบเบอร์ ทำงานอิสระไม่ได้มาทำงานก่อสร้าง เออ
ต้องหันมานี่ใช่ไหม
งั้นก็ใครที่เป็นยูทูบเบอร์อิสระก็ไปทำงานอิสระเด้อ ไม่ต้องมาทำงานก่อสร้างนะพี่ชัยอยู่ไหมทำก่อสร้างกับลุงพล
อยู่ครับ
เออโอ้อยู่ไหม
อยู่ครับ
ป้าไทยบ้าน ยายสมอน
อยู่
อยู่ได้ไงเพิ่งมา
นี่ช่องใหญ่นะครับ
โอ้ยก็อยู่
พี่ละวันอยู่ไหม
ก็อยู่
พี่เพื่อง
อยู่
ไอ้โจ้
อยู่ครับ
เออ ข้าวเกือบหล่นเลย ร้านไปนู่นเลย
นี่ข้างหลังก็อยู่
เหลืออยู่ปะ
อยู่เถาะอยู่เถาะตีหางมาแล้ว
จะสู้ถามหรอกไล่กันกลับกันไม่กลับ ไปบ้านนอกอยู่ยี่บอ
ลุงพันธุ์ไม่อยู่อ
แล้วใครวะไปหมดแล้วไปพักผ่อนหมดแล้ว
ผมไม่อยู่แล้ว
ยายอยู่
ผมไม่อยู่2 วัน
โอ้ยออก
ไปใส่ก็ได้ตัวใหญ่ล่ะ
โทษทีนะครับทุกท่านสัญญาณอินเทอร์เน็ตปุ๊บเป็นอย่างไง
ใจเหรอบ่
การกินข้าวร่วมกันมันจะได้รู้ว่าใคร กินมากกินน้อยเราเดินทางไปนู่นนี่เตรียมของถูก
กินมากกินน้อย
คือเน็ตเครื่องนี้มันแรงไปกินข้าว
เรียน กินมาก
ของมือเนาะ
กินมากนี่แหละ
มันเป็นอย่างนี้มันเป็นเลยนะ
ทีไม่เป็น
ไลฟ์สด
มาเป็นเนี่ยเอาผมจะลองตั้งทางนี้ดู ตั้งไว้นะ
มันไม่อิ่มนะ
มีหัวหมูสองหัว
โอ้กินตอนบ่าย 3เอง
ผมตั้งกล้องก่อนนะพี่น้องนะใจเย็นนะพี่น้องนะผมตั้งกล้องก่อนแล้วผมจะกินข้าว
ตามมาส่ง
บอย FC คุณเล็กคนเดียวครับ
ป้าก็อิ่มแล้ว
พรุ่งนี้อ่ะ ปูกระเบื้องเด้อ ใครที่รู้ตัวเป็นมือผสมปูนอ่ะ พักผ่อนเยอะ
พรุ่งนี้ต้องทำ
นะเดี๋ยวผมผสมปูน
พรุ่งนี้ต้องทำไอ้นี่นะลุงไอ้แสแลมกันร้อนอ่ะไม่งั้นปูนมันจะแห้งเร็วเลยแหละ
เรามากินข้าวด้วยกันนะทุกคน
เพราะมันอยู่กลางแดดต้องเอา
ๆทำแสลมกันร้อน
ครับต้องเอาแสแลมกันหลังคาไว้ไม่งั้นไม่ให้ปูนมันแห้งเร็วเกินไป
นั้นก็ปูนผสมอยู่ที่บ้านจำปาดงแล้วค่อยขนมาทีละถังทีละถัง
โมเมนต์ครับกระเบื้องที่เขาสิปูครับ
ไม่ใช่อย่างนั้นโอ้ยโจ้ ลุงยังไม่กินเลยหมดแล้ว
นี่ครับลุง
เยี่ยง
ตลอด